สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มาพบกับ เรื่องของ National League นะครับในปี 2020 หรือว่าในเดือนกันยายนนะครับที่จะเตะกันนี้นะฮะ ก็มีหนังสือออกมานะครับ จาก สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มีใจความดังนี้นะครับขออนุญาตเปิดก่อน เป็นหนังสือนะครับ ทางการออกมาแล้ว มาสรุปกันนะครับสำหรับเรื่องของกติกาของ Thaileague 3 ต้องแยกกันให้ดีก่อนนะครับ หรือว่าที่เรียกว่าออมสินเนชั่นแนลลีกนะครับ Thaileague 3 Thaileague 4เนี่ยที่เราแยกเตะกันมานะครับมันจะรวมกัน แล้วกลายเป็นคำว่า National League นะครับ ผมอ่านตามหนังสือของสมาคมที่ส่งมาก่อนแล้วกันนะฮะ ตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้แต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทาง และการรวมลีกฟุตบอล นะครับลีกอาชีพ Thaileague 3 และ Thaileague 4 เพื่อพัฒนาฟุตบอลลีกอาชีพตามแผนยุทธศาสตร์สร้างมูลค่าและมีรูปแบบการแข่งขัน เป็นมาตรฐานที่ดียิ่งขึ้นนะครับ คณะกรรมการศึกษาแนวทางได้มีการประชุมครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2563 เพื่อรวบรวมข้อคิดเห็นให้นำมาเป็นแนวทางสำหรับการแข่งขันบริษัท Thaileague จำกัดนะครับ ขออภัยบริษัท Thaileague จำกัด ขอนำส่งข้อมูลที่ประชุม ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อ1นะครับการปรับโครงสร้าง การแข่งขัน โดยยกระดับ ทีมจาก Thaileague 4 ให้มีมาตรฐานเทียบเคียงทีม Thaileague 3นะครับมีจำนวนรวมเป็น76ทีม และมีรูปแบบการแข่งขันแบ่งเป็น3รอบนะครับ สรุปให้สั้นๆนะครับ มีรอบภาค เนี่ยนะครับ นั่นก็คือ6ภูมิภาค ภาคอีสานกรุงเทพและปริมณฑลนะครับภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตก แข่งพบกันหมดนะครับ2เลก เย่าเยือนเท่านั้นนะครับ หลังจากจบ รอบภาคนะครับทีมที่มีคะแนนดีที่สุดตามโควต้าแต่ละภาค รวม 12 ทีม เขายังใช้คำว่าตามโควต้าแต่ละภาคอยู่นะครับเพราะอาจจะ ทีมอาจจะยังไม่ 16 16 นะ ตอนนี้ทีมมันเป็น 12 13 14 นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ไม่มีรายละเอียดลงมานะครับ ทีมที่มีคะแนนดีที่สุดตามโควต้าแต่ละภาค รวม 12 ทีมนะครับแข่งขันในรอบซุปเปอร์ลีกหรือรอบแชมเปี้ยนลีกเก่านั่นแหละนะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นรอบซุปเปอร์ลีก โดยพิจารณาสัดส่วนทีม จากจำนวนการแข่งขันแต่ละภาคตามความเหมาะสมนะครับ ขอใช้คำว่ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนได้ไหม <laughs> เดี๋ยวคนจะงงกันซุปเปอร์ลีกเป็นยังไงอีกล่ะ ก็อิงแบบแชมเปี้ยนลีกนั่นแหละนะครับ แข่งเป็น2กลุ่ม 2 กลุ่มคือแบ่งแยกไปเลยนะ6โซนที่ ทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็จะเป็น2กลุ่มคือกลุ่มภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับ ก็แบ่งเป็น6ทีม น่าจะมีจาก ตัวแทนภาคก็2 2 2นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็เดี๋ยวเข้าไปว่ากันนะครับ ส่วนกลุ่มที่2คือตะวันตกกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ภาคใต้ก็แบ่งเป็นครึ่งประเทศบนและครึ่งประเทศล่างนะครับอีก6ทีม แข่งแบบพบกันหมด มินิลีกนะครับ6ทีมก็เอาทีมตัวเองออกไปก็จะเหลือ5นัด 5นัดเนี่ยจับสลากเลยใครได้เจ้าบ้าน3เยือน2นะครับแล้วก็เดินทางครึ่งประเทศ เมื่อครบ5นัดนะครับก็จะได้ทีมอันดับ1และ2จากในกลุ่ม A และ B นะครับ พอได้อันดับ1ของกลุ่ม A และ B นะครับของรอบแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแน่นอนอันดับ1ขึ้นอยู่แล้ว ขึ้น Thaileague 2นะกลุ่ม A และกลุ่ม B มองอย่างนี้ก่อนนะครับกลุ่ม A และกลุ่ม B อันดับ1นะขึ้นแล้ว ส่วนอันดับ2ที่2เนี่ยนะครับต้องมาเจอกัน ในระบบเหย้าเยือนในการจัด เขาเรียกว่าการ รอบชิงแชมป์ประเทศเนี่ยมีการจัดอันดับ1 2 3 4นะครับอันดับ1อ่ะขึ้นอยู่แล้ว แล้วอันดับ1ของกลุ่ม A และ B เนี่ยมันต้องไปชิงแชมป์ นะเหมือนขอนแก่น ขออภัยอันดับ4ตอนนั้นจำไม่ได้แล้ว T4 ตอนนั้นปีที่แล้วคือขอนแก่น T4 คือ วัดโบสถ์กับปัตตานี นะครับก็อันดับ1มาชิงกันส่วนอันดับ2ก็เป็น ม.ปทุม กับ เมืองเลย นะครับก็มาชิงกันแบบนั้นเหย้าเยือนทีมอันดับ3จะได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ Thaileague 2นะครับ รอบชิงชนะเลิศแข่งแบบเหย้าเยือนโดยใช้กฎประตูทีมเยือนอเวโกนะครับ ส่วนปฏิทินการแข่งขัน โปรแกรมการแข่งขันนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนบริษัท Thaileague จะแจ้งให้สโมสรทราบต่อไปนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ สิทธิ์ในการเลื่อนชั้นตกชั้น อันนี้ง่ายๆเลยก็คืออันดับสุดท้ายนะครับของ Thaileague 4 มี 12 สโมสรต้องตกชั้น 1 มี 13 สโมสรตกชั้น 1 มี 14 สโมสรตกชั้น 1 นะครับ เพื่อ ลงไปอยู่กับ กลุ่มของ TA นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย T4 มันจะไม่มีแล้วนะครับ T4 นี่ตัดทิ้งไปเลย แต่คนจะงงกันช่วงปรับเปลี่ยนแรกๆเนี่ยนะครับ ก็สอบถามทางคุณกรวีมาแล้วบ้างนิดหน่อย ก็ คือมันชื่อมันอ่ะมันต้องไป 4 นั่นแหละเพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็เรียก TA มัน T5 นะครับอันนี้เดี๋ยวมาขยายความกันอีกนิดหนึ่งนะครับ ข้อ 2.2 เนี่ยเลื่อนชั้นสู่ระดับ Thaileague 2จำนวน 3 ทีมนะครับอันนี้ก็ บอกไปแล้วนะครับ ทีนี้กติกาการ ลงทะเบียนนักเตะนะครับ แน่นอนทีม B หายไปแล้วนะครับทีม B เราพักไว้ก่อนเรายังไม่คุยกันนะครับ เป็นการแก้ปัญหาของแต่ละสโมสรเราเองว่าคุณจะไปส่งทีม B ตรงไหนนะครับอันนี้ทางสมาคมก็ยังคิดกันอยู่ เอาแน่ๆคือทีม B ตอนนี้มันตัดออกจากรายชื่อของ Thaileague ไปแล้วเรียบร้อยนะครับจะไม่มีแล้ว มาดูข้อนี้กันก่อนนะครับข้อ 3 การขึ้นทะเบียน ของนักกีฬาฟุตบอลนะครับ ขึ้นได้ไม่เกิน 35 คน นักฟุตบอลชาวต่างชาติส่ง ได้ไม่เกิน 3 คนนะครับ โดยเป็นชาวต่างชาติสัญชาติทั่วไปนะครับ เอเชียอาเซียนไม่มีแล้ว ตัดออกให้หมดนะครับ แต่ถ้าจะใช้บริการของเอเชียหรืออาเซียนก็ส่งไปในต่างชาติ 3 รายนะครับ แล้วก็ U นะครับเยาวชนเนี่ยตอนแรกว่าจะปรับเปลี่ยนกันเนี่ยไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะครับก็เป็น U23 2 คน ยก U21 ออกนะครับต้องส่งลงทำการแข่งขันใน 11 คนแรกนะครับจำนวน 2 คน อันนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสอบถามว่าอ้าวเดี๋ยวจะเห็นว่ามีเปลี่ยน ว่าจะเป็น U21 2 คน ทางสมาคมบอกว่าเอาแบบนี้แหละนะครับต่างคนต่าง เสนอมาหลายๆอย่างก็ไม่รู้จะเอาทางไหนดี นะครับจึงยึด ที่ U23 นะครับส่งลงสนามแข่งขันไม่น้อยกว่า2คน 2 คนขออภัย ในรายชื่อ 11 คนแรกนะครับ แล้วจะไปเปลี่ยนออกอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ยืนยันว่าเป็น U23 เหลือแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับ อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ต้องอธิบายกันหน่อยนะครับสำหรับนักกีฬาฟุตบอลชาวต่างชาติ ต้องมีใบอนุญาตทำงานหรือ Work Permit นะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยนักกีฬาต่างชาติที่อยู่ระหว่างกระบวนการขอยื่นใบอนุญาตทำงานประมาณ 3 เดือนนะครับสามารถลงทำการแข่งขันได้แต่ถ้าครบกำหนดระยะเวลาในการ กระบวนการขอใบอนุญาตทำงานแล้วไม่ได้รับอนุญาต จะไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ อธิบายแบบนี้ สมมุติ เตรียมทีมนะครับ ถ้าเอายึดหลักปีที่แล้ว เตรียมทีมตอนธันวา ส่งรายชื่อตลาดเปิดมกราอะไรก็ว่าไป นะครับนักเตะที่ส่งรายชื่อเข้าไปแล้ว สามารถลงเล่นได้นะครับทางสโมสรก็จัดการไปทำ work permit ซะ ภายในระยะเวลา 3 เดือนนะครับแล้วถ้า 3 เดือนนั้น ยังไม่ได้ ใบ work permit อีก เช่น ส่งลงเล่นภายใน 3 เดือน เดี๋ยวนะเดือนไหนเนี่ย สมมุติถ้ากุมภาเปิดลีกกุมภา มีนาเมษาถ้าเมษายังไม่ได้ work permit นะครับหลังจากที่ส่งชื่อลงขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ย ห้าม นักเตะคนนั้นเล่น นะครับเพราะการที่สโมสรไม่ไปทำ work permit ให้นักเตะ โดยที่มันจะผิดกฎหมายนะครับ แต่ถ้าใคร ลงทะเบียนแล้ว นักเตะ work permit ไม่ผ่าน คุณก็ไม่สามารถใช้โควต้าต่างชาตินั้นได้ตัวนั้นก็เสียหายไปนะครับถือว่าเป็นกฎข้อบังคับอีกอันหนึ่งของลีกล่างนะครับที่จะต้อง มีใบ work permit สำหรับนักเตะที่ ย้ายทีมเข้ามาใหม่นะครับนี่คือ เรื่องที่จำเป็นต้องบังคับนะครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของ กฎกติกานะครับเอาสอบถามกันมาได้อันนี้ตอบใน2หน้าของ2หน้ากระดาษที่เอามาโชว์เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นเรื่องของ กติกาของ Thaileague ของ เนชันแนลลีกนะครับของลีกไทยลีกล่างนี่แหละ แล้วก็มี TA นิดหน่อยนะครับแต่ TA เนี่ย ได้ข่าวเรื่องของ การมีสนามหรือว่าการไปขอใช้สนามคุณต้อง เอาสนามบวกเข้ามาด้วยในเวลาสมัครการแข่งขัน หรือต้องทำ club licensing เข้ามาด้วยนะครับสำหรับ TA ในปีต่อไปเนี้ยนะครับที่จะถึงแต่รอความยืนยันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละสนามของสำหรับ TA เนี่ยจำเป็นต้องมีกระบวนการทำ club licensing ถึงขนาดไหนนะครับ เพราะว่าหลายทีมเชื่อว่า200กว่าทีมเนี่ย เป็นทีมที่ไม่พร้อม เรื่องสนามเยอะ ก็จริงนะครับแต่เป็นการเข้าร่วมการแข่งขันกับทางสมาคม Football แห่งประเทศไทยนะครับ แต่การแข่งจริงๆเนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมเชิญผู้เกี่ยวข้อง มาหารือนะครับมาอธิบายให้ฟังในวันหลังนะครับเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องของ กติกานี่แหละเราก็กลับย้อนไปถึงปี 2010 ถึง 2015 นะครับเรามีกัน 6 โซน ถ้ามี 6 โซนเนี่ยจะเป็น 2011 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แข่งรอบแชมเปี้ยนลีกแบบ 5 เกมนะครับไม่ใช่รอบแชมเปี้ยนลีกแบบน็อกเอาท์นะครับหลายคนจะคิดว่าเปลี่ยนกฎในช่วงหลังการประชุมสรุปสุดท้ายสมาคมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สมาคมยืนยันว่าเป็น 6 ภาค นะครับแล้วก็เอาโควต้าของแต่ละภาคเข้ามารวมเป็น 12 ทีม แล้วก็แบ่งเป็น 2 กลุ่มในโซนตอนภาคเหนือโซนตอนบนนะครับเช่น ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับแล้วกลุ่มโซนตอนล่าง คือว่าเขาไม่มีตอนบนตอนล่างนะเป็นกลุ่มที่1ที่2นะครับ ผมไม่ติดเรียกเอง ตอนล่างจะเป็นตะวันตกกรุงเทพและปริมณฑล และภาคใต้นะครับ ไปหาดูนะครับทีมที่พร้อม แล้ว ขีดชื่อได้เลยนะครับคุณเจอกันแบบนั้นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็วางแผนกันได้เลยนะสำหรับ 6 สโมสรในแต่ละกลุ่มนะครับกลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 นะครับ ยืนยันว่ามีเตะจัดอันดับประเทศนะครับเหย้าเยือน แล้วก็เลื่อนชั้นตกชั้นเลื่อนชั้น 3 นะครับ ตกชั้น 1 ลงไป TA นะครับหรือเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น T4 อะไรไม่รู้แหละ รออีกแป๊บหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่งผู้เล่น ขึ้นทะเบียน35คนนะครับต่างชาติเป็น3 U21 2นะครับแค่นี้ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของใบอนุญาตการทำงานหรือ Work Permit ของต่างชาตินะครับ ประมาณนี้จบนะครับ28คนนะครับ ที่ดูอยู่ฝากแชร์ไปด้วยแล้วก็มาถามคำถาม คนละ1คำถามสัก5นาที10นาทีนะครับ ก็จะไปแล้ว นี่เป็นเอกสาร จากสมาคม Football นะครับ ลงชื่อโดยพลด็อกเตอร์ ขออภัยพลตำรวจเอก ด็อกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ อันนี้อย่างเป็นทางการนะครับหนังสือมาวันที่1พฤษภานะครับน่าจะส่งหาสโมสรเมื่อวานนี้ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามวันนี้ ก็เป็นเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามที่ แฟนเพจ supersub แล้วก็เฟซของผมได้นะครับกดติดตามมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ